กระโดดหน่อยกระโดดกระโดด เออมาถ่ายรูปหรือว่าเก็บขยะ
สมบัติเลยเนี่ย ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมจัดเก็บขยะที่ตกค้างในระบบนิเวศนะคะจัดขึ้นเนื่องในวันทะเลโลกนะคะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันร่วมใจกันดูแลอนุรักษ์ท้องทะเลไทย ให้อุดมสมบูรณ์สืบไปค่ะ
ศูนย์อำนวยการรักษาผลผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งท่านพลเรือโทโกวิท อินทร์พรหม
ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้ว จะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธี
ปลัดเทศบาลตำบลเกตแก้วกรุณากล่าว ต้อนรับท่านประธานและแขกผู้
เรียนผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งที่สอง หัวหน้าส่วนราชการรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านและผู้ร่วมงานทุกท่าน ในกิจกรรมจัดเก็บ ดังที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าภารกิจภารกิจหนึ่งของเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วคือการจัดขยะการเก็บขยะจัดเก็บได้ก็ดำเนินการคัดแยกและกำจัดตามหลักวิชาการ เพื่อป้องกันผลกระทบต่อที่ไหลลงสู่ทะเล เพื่อท้องทะเลไทยที่สะอาดน่าท่องเที่ยวลดผลกระทบของเรา ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับขอบคุณครับ
ครับก็
เรียนผู้อำนวยการศูนย์บริการรักษาประโยชน์ของชาติทางทะเลผู้แทนหน่วยงานภาคเอกชน ประชาชนและเยาวชนที่รักทุกท่าน กับผมนาวาเอกกำจัดสัมคณะทางทะเลและชายฝั่งที่สอง หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมจัดเก็บขยะตกค้าง จากขยะทะเลที่จะส่งผลกระทบมหาศาลต่อสิ่งแวดล้อมต่อระบบนิเวศ
วันทะเลโลก World Ocean Day ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการตามมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ฮุส เพื่อตอกย้ำบทบาทและความสำคัญของทะเลและมหาสมุทรในการค้ำจุนสรรพชีวิตในทะเล ซึ่งเชื่อมโยงและสนับสนุนต่อการดำรงชีพ ความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของผู้คนและประชาคมโลก มหาสมุทรเป็นต่อแหล่งที่ให้ชีวิตแห่งนี้ ทางทะเลและชายฝั่งมาอย่างต่อเนื่อง ปัญหา
พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยความร่วมมือของกลุ่มประชาคมโลก The Earth Summit นะครับ มีหลายประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญในในวันดังกล่าวทะเล กำหนดมาตรการด้านการอนุรักษ์และ ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลของบริหารจัดการขยะและบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และ ส่งผลกระทบต่อความสวยงามของทัศนียภาพใต้ท้องทะเลอีกด้วย ทำให้การทำให้มี
ผมมีความยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมจัดเก็บ โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว สำหรับปีนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือน และสร้างจิตสำนึก ในโดยในวันนี้ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ท้องถิ่น เอกชน ภาคประชาชน และสถาบันการศึกษา ในการร่วมกันสนับสนุนกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ท้องทะเล
นะครับหนึ่งสองสามสองสาม ครับผมขอบคุณครับ
ของท่านผู้อำนวยการค่ะ
นะหนึ่งสองสามภาพที่สองสาม ขอบคุณครับบันทึกภาพเรียบร้อยครับ ครับหมด ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ หนึ่งสองสาม ภาพที่สองครับ
ที่สองนะคะ ได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะวันนี้เราแจกจ่ายนะคะเป็น
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับเราเรามีเป็นอาหารกลางวันนะครับ เป็นอาหารกล่องจากขออนุญาตจัดเก็บขยะเข้าถุงเข้ากล่องให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามาร่วมกันจัดเก็บขยะในทะเลเราก็
ไปเลยจ้า